สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ห้างเอ็มสเฟียร์ค่ะ อยู่สุขุมวิทนะ แล้วก็ โอ้โหป๊าป๊าดูดิ ตอนนี้เรามาห้างเอ็มสเฟียร์เพราะว่าเราจะมาที่ค่ะ Butter Bear ร้านหมีเนย ร้านน้องเนยหมีน้องเนยที่เป็นน้องหมีน่ารักน่ารักน่ารักไหมไม่รู้อย่างเงี้ยใช่ไหมเราเห็นเขาในแบบในโซเชียลเยอะมากใน feed IG Reel TikTok อะไรอย่างเงี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นขนมในเครือของ Coffee Bean by Dow ซึ่งเราชอบกินคุกกี้ร้านนี้อยู่แล้ว เราก็มั่นใจว่าขนมเขาต้องอร่อยแน่ๆเลย นี่คือคิวสั่งของจะต้องต่อคิวตรงนี้ แล้วเรามาตอนนี้ประมาณห้างเปิด 10 โมงเรามาถึงประมาณนี่กี่โมงเนี่ย 11 โมงอ๋อเรามาสายไปหน่อยเรามา 11 โมง แล้วคนเยอะมากอะวันนี้เป็นวันธรรมดา เพราะว่าเราไม่มาวันที่น้องหมีมา <laughs> เพราะว่าเราคิดว่าวันที่น้องหมีมาคือห้างแตกอะถ้าวันที่น้องหมีมา น้องเนยมา ก็คือจะคนเยอะมากๆเลย นี่เราเข้าคิวไว้ก่อนนะป๊าป๊าไปเดินดูก่อนละกันว่าหัวแถวเป็นยังไง อันนี้คือแค่คิวสั่งของนะคะ สั่งขนม ยังยาวขนาดนี้เลย ตรงพื้นที่นั่งกินอ่ะ จริง ๆ แล้วมันมีแต่เขากั้นไว้ วันนี้แบบเหมือนไม่ให้นั่งกินคือคนมันอาจจะเยอะมากไง แบบตรงที่โต๊ะที่นั่งกินเขาเอาเชือกแดงมากั้นไว้หมดเลย แล้วก็ที่เนี่ยคือซื้อกลับบ้านหมดคิวเนี้ย นับดูแล้วด้วยตากะคร่าวๆ น่าจะประมาณ 50-60 คิวได้ แล้วก็ส่วนมากเป็นคนจีน ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 9 นาที เราขยับมาได้ประมาณ 1 เมตร เย้เราอยากได้กล่องมันกล่องหมีเนยน่ารักมาก มันจะมีสองแบบใช่ป่ะเป็นแบบเป็น book อะเป็นแบบว่าเป็นหนังสือจะเป็นกล่องกระดาษ แล้วข้างในมีหลายๆรสกับแบบที่เป็นกล่องเหล็กอะอยากได้กล่องเหล็กมาก แล้วก็จะมีน้องมองหน้าเรา <laughs> ที่เราถ่ายคลิป น้องจีน แล้วก็เราอยากกินไอ้ที่มันเป็น butter bun อะมันจะเป็นข้าวขนมปังนุ่มมากแล้วราดไอ้เนยหวานๆอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีไอ้ที่มันเป็นโดนัทอะไรด้วยอ่ะ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วกัน ร้านน่ารักมากเลยนะคะ ดูดิ น่ารักฟรุ้งฟริ้ง แล้วก็อันนี้คือป้ายหน้าร้าน น่ารักสุด นี่ไงเดี๋ยวเราจะซื้อคุกกี้หัวน้องหมีแบบนี้ไปกิน อันนี้คือ butter bun แล้วเขาก็มีตู้ถ่ายติ๊กเกอร์น้องหมีด้วยนี่ ตู้ถ่ายติ๊กเกอร์ แล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณนั่งกินแต่เขาไม่ได้ให้นั่งกินนะเขาเชือกมากั้นทุกคนต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้นเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นคิวซื้อนี่เคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้ พนักงานแพ็คกันจ้าละวัน จริง ๆ เราสั่ง Grab ก็ได้นะ แต่ว่าเราอยากมาไงอยากมาสัมผัสบรรยากาศดูดี แต่งร้านน่ารัก 20 นาทีผ่านไป ก็ <laughs> เดินมาได้ประมาณหนึ่ง ตอนนี้หางแถวอ่ะสุดท้ายอ่ะยาวกว่าตอนที่เรามาเริ่มเข้าแถวอีกนะ ยาวไปอีกเนาะป้าป๋าใช่ป่ะ แล้วก็เพิ่งมาได้แค่นี้ ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าชั่วโมงอ่ะในการซื้อแต่เราอดทนได้นะ เพราะเราอ่ะเคยเข้าแถวแบบนี้2 ชั่วโมงครึ่งซื้อของ GMM TV ของ Gemini 4 ให้น้องพริม แล้วไม่ได้อยู่ในห้างเย็นๆแบบนี้ด้วย อันนั้นคือร้อนเหงื่อแตก เราเข้ามาแล้ว อันนี้เพื่อน้องหมีเนย เพื่อขนม 1 <laughs> ชั่วโมงเราว่าโอเคอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่า 1 ชั่วโมงได้ไหม ส่วนมากจะมีแต่คนจีนทั้งนั้นเลยอ่ะเขาบอกว่าน้องหมีเนยจะดังในหมู่แบบพศจีนมากๆอะไรอย่างเงี้ย บางคนคือแบบบินมา โดยเฉพาะเพื่อมาหาน้องหมีเนยเลย แก๊ปเยอะมากเลยอ่ะ มาเป็น10 กว่าคนเลยนะ ตอนแรกน้อยกว่านี้ตอนนี้เริ่มเยอะ
โอ้เกือบ 20 คนคุณแม่
เมื่อวานเราก็ เกือบ20 คนใช่ป่ะแกร็บทั้งนั้นเลย เมื่อวานเนี้ยเราก็จะสั่งแกร็บนะ เรากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเราจะมาเองหรือเราจะสั่งแกร็บถ้าสั่งแกร็บเนี่ยถ้าส่งจากนี่ไปบ้านเรา70 บาท แต่ว่าเราก็คุ้มนะ
คุ้ม
<laughs> ถ้าต้องมาถ้าจะกินอย่างเดียวใช่ไหมก็สั่งคุ้มกว่า เราอยากมาทำคอนเทนต์อยากมาร้านด้วยไงอยากมาสัมผัสบรรยากาศอยากมาดูอะไรอย่างเงี้ยอยากมาเที่ยว M Sphere ด้วยแหละยังไม่เคยมา M Sphere ไง 30 นาทีผ่านไปเคลื่อนเร็วเคลื่อนเร็วได้เคลื่อนแล้ว เคลื่อนมาได้พอสมควรนะ ใกล้แล้วที่เรียกว่ามาถึงครึ่งทางนะครึ่งทางนะ น้องเนย
มาว่าชั่วโมงหนึ่งพอดี
น้องเนยเนี่ยเป็นอะไรที่คนน่ะรักมากนะ เพราะว่าด้วย character ของเขาอ่ะคือน้องจะน่ารักแล้วอ่ะทำท่าทำทางน่ารักเต้นเก่งอะไรเงี้ยแล้วหลายคนรักน้องเนยแบบน้องเนยเป็นหมีนะเธอจะมาพูดว่าน้องเนยเป็นมาสคอตมีคนเต้นอยู่ข้างในเนี่ยบางคนจะแบบไม่ยอมรับไม่ได้น้องเนยถามสิน้องเนยเป็นใคร
น้องเนยเป็นใคร
เป็นหมีอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
3 ขวบน้องมีคุณครูชื่อ Teacher เมย์น้องชอบกินป๊อกโกแลตป๊อกโกแลตคือช็อกโกแลตนั่นแหละชอบกินแก้วมังกรอะไรอย่างเงี้ยคือก็มีคนมาทำคอนเทนต์สัมภาษณ์คนที่รักน้องเนยอ่ะคิดว่าน้องเนยแบบเป็นหมีว่าน้องเนยเป็นหมีหรือเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่า มีคนนึงตอบดีมากเลยบอกว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ด้วยความเป็นน้องเนยอ่ะมันฮีลใจเขาเขาแบบดูแล้วมีความสุขแค่นี้ก็พอไม่ต้องไปหาคำตอบว่าเป็นหมีหรือเป็นคนเพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไรใช่ไหม40 นาทีผ่านไปนะคะ
ใกล้ความจริง
ใกล้แล้วมาถึงเห็นตู้แล้วแล้วก็นี่มาดูในทีวีเห็นไหมมีน้องหมีเต้นเต้นอยู่คือน้องเนยเนี่ยเขามีเพลงของเขาด้วยนะมีเพลง Butter Bear มีเพลงน่ารักไหมไม่รู้แล้วเขามีมิวสิกวิดีโอของตัวเองด้วย เป็นไงล่ะ นี่ก็จะมีของขายนะ มีขนม มีเสื้อ 54 นาทีนะคะ มาถึงตู้ ก็คืออันนี้เราจะเอาคืออันนี้เป็นช็อกโกแลต dip butterfly นะคะ เป็นคุกกี้ butterfly ที่มันเป็นเหมือนพายอ่ะ แล้วก็ dip ช็อกโกแลตมันกล่องละตั้ง 550 ราคาแรงมาก แล้วก็จะเอาอันนี้ค่ะที่มันเป็นคุกกี้รวมกล่องเหล็ก 695 จะมีแบบรวมแบบนี้ แต่จริงๆมีอีกอันนึงน่ารักมากที่เขาโซเอาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนทำเป็นเหมือนหนังสืออ่ะมี3กล่องเป็นรูปหนังสือ แล้วก็มีคุกกี้ในนั้น ซึ่งตอนนี้มันหมดอยู่ คุกกี้ทุเรียนอย่างนี้ ป้าอยากลองไหมคุกกี้ทุเรียนไม่มันจะเป็นแบบนี้เราว่ามันเราเคยดูรีวิวแล้วมันจะเหมือนคุกกี้ของไอชิโร่โคยิบิโตะอย่างนั้นน่ะที่มันเป็นข้างในเป็นเหมือนเป็นไส้ช็อกโกแลตไส้อะไรเงี้ยไม่แต่ไม่รู้รสชาติเหมือนป่ะนะ แต่เราไม่เอาเนี่ยอันเนี้ยนะคืออยากได้กล่องไงกล่องน่ารักมาก มันก็จะเป็นรวมรสมีประมาณมี9ช่องแต่ไม่รู้ว่ารสซ้ำหรือเปล่านะไม่แน่ใจ แต่เราเห็นบางรสอ่ะมันเป็นเหมือนคุกกี้ของ Coffee Bean by Dao ที่เราชอบกินเลย <laughs> แต่บางรสก็ไม่เหมือนอ่ะ เข้าตั้งนานซื้อ2อันไม่คุ้มปะ
ในตู้มีอะไรบ้างครับ
ในตู้เนี่ยก็จะมีอันเนี้ยที่ว่าจะตอนแรกดูจากรูปนึกว่าใหญ่ มันเป็น butter bun อันนี้เป็น แบบโรยน้ำตาล อันนี้เป็นแบบ fresh milk cream แล้วข้างหลังเป็นแบบ crunchy โกโก้อะไรเงี้ย ซึ่งไม่รู้ว่าถ้าเอากลับบ้านอ่ะมันจะเสื่อมความอร่อยลงหรือเปล่าไงเราก็เลยคิดว่าจะเอาแบบน้ำตาล เพราะมีคนบอกว่าขนมปังมันนุ่มมาก ก็เลยว่าจะลองอันนั้นเป็นเบเกิลซึ่งเราไม่ชอบกินเบเกิลไงเราอาจจะไม่ซื้อ แล้วก็ป๊าป๊ามองมาเล็งเห็นอันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวดูป้ายก่อนนะ Coffee bun Coffee bun เคยกินโรตีบอยเมื่อก่อนมาที่แถวยาวๆอ่ะ หน้าตาอย่างนั้นเลยอ่ะ เกรสโมจิโดนัทเนี่ยที่เป็นเหมือนอร่อยอ่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วยไหมเกรสโมจิโดนัทตู้นี้ก็มีขนมอันนี้พามีเอแล้วว่ามันเป็นพายชุบช็อกโกแลตคล้ายๆ แบบที่เราซื้อหรือเปล่าบราวนี่เป็น signature ช็อกโกแลตบราวนี่โอริโอบราวนี่ชีส red velvet ไอ้กระป๋องกระป๋องนั้นจะเป็นน้ำนะคะ จะมีเป็นน้ำอะไรอ่ะไทยแช น้ำชาไทย แล้วก็ลาเต้แล้วอะไรอ่ะ ช็อกโกแลตมั้งกาแฟนั่นแหละ ชากาแฟช็อกโกแลต ส่วนอันนี้เป็นเค้กทุเรียน ครีมนมสด เค้กชาไทย แล้วก็เป็นโดนัทแบบเนี้ยตะกี้มีเยอะกว่านี้ตอนนี้หายไปหมดละ เสื้อยืดนี่เป็นแบบนี้ลายน่ารักน่ารักมีหลายลายนะเมื่อกี้เราเห็นคนเขาเปิดดูมีลายโน้นลายนี้มีเสื้อ crop ก็มีนี่ไงเมนูเขาทั้งหมดเนี่ยมันมีเป็นไอเครื่องดื่มด้วยนะเห็นป่ะป๊าป๊า ในเมนูอ่ะมีแต่ชาแต่ว่าเราเห็นตู้ข้างหลังอ่ะมันมีเป็นช็อกโกแลตด้วย เดี๋ยวอาจจะกิน นี่คือ butterfly อ่ะ น่าจะรสชาติเหมือนกับของที่ <laughs> Coffee Bean
อันนี้มันดูหนากว่าไหม
เออว่ะ อันเนี้ยมัน
ในนี้ไม่มีเหรอในกล่อง
มีนี่ไงมันเป็นแบบมันจะเป็นชิ้นใหญ่แล้วชุบช็อกโกแลตแต่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบ อย่างนี้เลยอ่ะ ควรจะเอาไปชิมหน่อยแล้วกัน อันนี้เป็น Oreo Brownie Cheesecake อุ้ยซื้อให้พิมพ์ไหมอ่ะ พิมพ์ต้องชอบแน่ ๆ เลย อันนี้เป็นบราวนี่เป็น signature ช็อกโกแลตนะคะ Thai tea cookie คุกกี้ชาไทย ซึ่งเราไม่กินชาไทย ของที่นี่จะราคาแรงนิดนึงนะ แต่เวลากินแล้วมันอร่อยจริง เหมือน Coffee Bean by ดาวคุกกี้เขาก็แพงนะ แต่มันอร่อยจริง ๆ เราเคยซื้อมาแล้วพวกจาน่าเจโลมาจ้ะพี่อีทพี่สาแม่จาน่าเจโลบอกอร่อยมากจ้ะทุกคนชอบมาก โอเค butter bun โดนัท ครีมสด ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตปั่น butterfly Oreo brownie อันนี้ แล้วก็โอเคค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา1ชั่วโมง10 นาทีแล้ว ก็จะได้จ่ายเงินแล้วค่ะ
I would like then two pads, two rainbow pads.
ที่ซื้อไปก็โดนไป 1,849 บาทนะคะ ก็คือราคาตามป้าย ไม่มี service charge อะไร ไม่มี VAT อะไรแล้ว ได้แล้ว เป็นเวลาทั้งหมดแล้วจากเริ่มต่อคิวก็คือ 1 ชั่วโมง 15 นาทีนะคะ ที่จะได้ของวางก่อนครบปะเนี่ยถ้าเกิดไม่ครบแย่เลยนะ ก็คืออันนี้เป็นโกโก้ช็อกโกแลต slushy นะ เหมือนแบบช็อกโกแลตปั่นอย่างเงี้ย แล้วก็จะอันนี้จะเป็นโดนัทช็อกโกแลตนะคะ มีเป็น butter bun ที่เป็น sugar นี้ แล้วก็ขนมที่เมื่อกี้เราเลือกซื้อมามี 2 กล่องกับอีก 2 กับอันเล็กอ่ะครบค่ะ แล้วมีให้ถุงมาด้วยนะเผื่อว่าเอาไปแบบแจกจ่ายให้คนอื่นอะไรอย่างนี้ อ่ะแก้วเป็น Butter Bear เนี่ยเป็นลายน้องหมีหัวโดนัท แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นคุกกี้น้องหมีอันนึง ต้องเขี่ยออกมาก่อนนะ ไม่งั้นมันจะปักหลอดไม่ได้ อย่างนี้ อุ้ยตายจมจมลง เฮ้ยอร่อย อร่อยมาก คือแบบ มันหอมช็อกโกแลต แล้วก็เข้มข้น แต่ว่าไม่ขม อร่อยเนาะ อร่อยมาก แล้วส่วนขนมนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปชิมที่บ้านพร้อมน้องพริม เออเดี๋ยวให้น้องพริมชิมด้วย วันนี้น้องพริมไม่มาเป็นวันธรรมดาเขาไปโรงเรียน เอาคุกกี้ออกมาจากช็อกโกแลต ขอโทษลืมกัดแบ่งให้เธอ <laughs> อร่อย มันเป็นแบบคุกกี้ butter อ่ะ หอมมาก อร่อยมาก ลืมแบ่งให้ป๊าขอโทษนะ กินเข้าไปหมดเลย